สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะแม่เลี้ยงแตงโมเสียชีวิตแล้วแอนนาแจ้งข่าวเศร้าแม่เลี้ยงแตงโมเสียชีวิตแล้วด้วยโรคมะเร็ง แอนนาแจ้งข่าวเศร้าพี่กิ๊กแม่เลี้ยงของแตงโมได้เสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งทำพิธีฌาปนกิจแล้วเมื่อช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาวันนี้ วันนี้ สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกห้า แอนนาเพื่อนสนิทของแตงโมภัทรธิดาได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวเศร้าว่าพี่กิ๊กแม่เลี้ยงของแตงโมได้เสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งโดยระบุว่า พี่กิ๊กอีกคนที่โมรักเหมือนแม่เป็นแม่เลี้ยงของโมที่ดูแลโมมาตลอดหลายปีจากไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งขอให้พี่กิ๊กไปอยู่กับโมและคุณพ่อนะคะบนสวงสวรรค์นะคะทั้งนี้ได้รับรายงานเพิ่มเติมว่าทางครอบครัวได้มีการทำพิธีฌาปนกิจแล้วเมื่อช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาของวันนี้ทีมข่าวอมรินทร์ออนไลน์ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากอมรินทร์ทีวีขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ